ใครมีปัญหาในเรื่องของไม่แข็ง ไม่อึด ไม่ยาว ไม่ใหญ่กันบ้างคะ หรือว่าใครที่บอกว่าปล่อยให้แฟนค้าง มีปัญหาในเรื่องของลมปากอ่าว วันนี้ติ๊ต่างมีอะไรดีๆมาแนะนำเลยค่ะ กับผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยเสริมความมั่นใจให้กับท่านชายได้ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ กับกาแฟ Mountain Bird ค่ะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมของสมุนไพรค่ะ ที่จะไปช่วยในเรื่องของสมรรถนะทางเพศได้อย่างโดยตรงเลยนะคะ และที่สำคัญก็จะช่วยในเรื่องของการไหลเวียนของเลือด ก็จะทำให้สมรรถนะทางเพศของคุณผู้ชายนั้นมั่นใจมากกว่าเดิม ให้มีความแข็งใหญ่อึดทนนาน แล้วก็ทำให้แฟนนั้นฟินได้ตลอดทั้งคืน
วิธีการชงนะคะก็ชงง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่ฉีกซองนะคะ แล้วก็เทลงไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ทำการเทน้ำลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ต้องบอกว่ากาแฟ Mountain Bird ของเรานี้นะคะ คนง่ายมากๆนะคะ ละลายน้ำได้ดีสุดๆเลยละค่ะ
ก็ชงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีความ หอมมากๆ อ๋อ แล้วก็รสชาติดีสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับคนไหนนะคะที่อยากจะลิ้มลองกับรสชาติที่หอมขนาดนี้ อย่าลืมนะคะกับกาแฟ Mountain Bird ค่ะ ก่อนมีกิจกรรม สามสิบ นาทีเน้นย้ำแค่ซองแรกก็เห็นผลแล้วเพิ่มความมั่นใจได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะอย่างที่บอกค่ะว่าตัวนี้เนี่ยเขามีสมุนไพรนะคะที่จะช่วยในเรื่องของสมรรถนะทางเพศของท่านชายแบบโดยตรงเลย แล้วก็มีอย.อย่างชัดเจนรับรองว่าปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะ ท่านไหนนะคะที่อยากจะมีความสุขตลอดทั้งคืนกับคู่รักแล้ว แล้วก็แนะนำกาแฟ Mountain Bird ของเราในหนึ่งกล่องนะคะจะมีทั้งหมด สิบสอง ด้วยกันค่ะ สิบสอง ก็ฟินไป สิบ คืนกันเลยทีเดียวค่ะ ใครที่อยากจะมีความฟินแบบนี้แล้วแล้วก็แนะนำจัดได้เลยนะคะ กับกาแฟ Mountain Bird ของเราค่ะ สั่งซื้อง่ายๆนะคะ คุณสามารถสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างนี้ หรือว่าจะโทรเข้ามาสั่งซื้อก็ได้ค่ะ รับรองว่ามีติดห้องเอาไว้ แฟนคุณจะฟินไปตลอดทั้งคืนเลยค่ะ